ได้เวลากินข้าวแล้วจ้า เด็กน้อยหัวปุกปุกปีกปีก อร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้ my god อร่อยไหมทศพร <laughs> ปพิชยาปพิชยาสวย อร่อยไหมคะ
ไม่สวย
อือหือ
ผมอร่อยค่ะ
จ้าอ่ะกินเลย ลูกกินเลย กินให้อร่อยกันเลยนะ
ไฟ อร่อยไหม
อะไร
<laughs> กินเยอะๆนะ โอเคไหมคะ โอเค
ข้าวเหนียวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเอาอีกในกล่องลูก
แม่
อือหือ
ผม
อืมปพิชยากินเป็นอยู่คนเดียวนะคะ ซุปมะเขือของเรา เจียวมะเขือจ้ะพี่น้อง
หนูกินตั้งแต่เด็ก
อ่า
อืม
ปพิชยาเป็นกินเป็นอยู่คนเดียวนะคะ เด็กๆสองพี่น้องนี่กินไข่เจียวค่ะ
อ่า
<laughs> ปพิชยากินซุปมะเขือให้พี่น้องดูนะจ๊ะ
ไม่ดูหรอก
ซุปมะเขือยาวจ้ะพี่น้อง
แม่
เฮ็ดตั้งแต่เช้าหัวแต่แล้วจ้า
อืม
กินกันดีๆนะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะทำไม
ห้ามหยุมกันเข้าใจไหมห้ามหยุมกันอ่ะ รู้จักไหมคำว่าห้ามหยุมกันอ่ะ
รู้จักคอยหญิงสูง
อืม กินกันดีๆ อย่าหยุมกัน ข้าวเหนียวปั้นก่อนสิ แล้วค่อยจิ้มมันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่หล่น
ไม่ได้หล่น
ปั้นข้าวเป็นไหม
เป็นแต่มันร้อน
เป็น
จ้า เก่งมากค่ะ กินเยอะๆนะ โอเคไหม
อืม
อืม อืม
ครับพ่อยังพากไม่เสร็จเลยกินก่อน
ลูกชายคนโตมาแล้วค่ะ ลูกชายคนโตค่ะ
พ่อขอให้หนู
<laughs> อันนี้ลูก อันนี้ลูกชายคนโตค่ะ
ใคร นี่ใคร
พ่อ
<laughs> อันนี้ลูกชายคนรองค่ะ
แม่ ไอ้พ่อ
อันนี้ลูกสาวคนโต
พ่อ
<laughs> เอาเลยเอาเลย
เออ เอาอีกทีดิ อีกทีดิ
เอาใหม่เอาใหม่
เออ
เอา เอาใหม่ดิ
ลูกสาวคนเล็กค่ะ
เอาใหม่
อืม
ทำแบบพี่รถถังหน่อย
ไม่เอา อืม
อ่ะ กิน อาหารมื้อนี้
อันนี้
เต็มไปด้วย ความ
ใครใคร
อันนี้
อบอุ่น
ใคร
พ่อ
อันหนู
ของน้องของลูก
เอาเหรอ เอาเหรอ
เออ พ่อกินไม่ได้ เอ้ย ลูกชายคนโตของแม่
มีไข่ด้วยเหรอ
อืมเยอะ
กินเฉยๆก็แสบท้อง
เออลืมต้มไข่ให้
ต้มของแป๊บเดียวท้องมันเจ็บท้อง
ไปต้มไป
น่าได้ผักด้วย
แป๊บเดียว เออ โอ้ เก่งจังเลย กินผักได้ด้วยเก่งมาก ใครกินผักด้วยจะเก่งที่สุด โอเค กินเลย
ผักไม่มี
มีในไข่เจียวไงลูก ไข่เจียวแม่ใส่ผักด้วย เออ โอเก่ง เออ กินผักด้วย กินผักเยอะๆ
มันรู้สึกขมๆอ่ะ
โอ้โห ทศพรบุญศรีมา
มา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 
มามามา ปพิชยาบุญศรีมา
มัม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  มาไม่ใช่มัมมัม
มีหน่อมี ผักแก้มก็มีถั่วฝักยาวแล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้คุณย่าฝากมาให้ค่ะ
ไม่เอาหมาไม้
อ่าหน่อไม้คุณย่าฝากมาให้เยอะแยะเลย
อุ้ย
คุณย่าฝากของมาให้กินเยอะแยะเลย ใช่ไหมลูก มีสวรสด้วย เดี๋ยวเราจะ
อยากกินสาวรสอ่ะ
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราค่อยกินสวรสกันโอเค โอเคไหมคะ
สะ หนูกินสับปะรด
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ๊ยแม่กู สวัสดีค่ะ
แม่พูดคำหยาบทำไมอ่ะ
ปพิชยา สวัสดีค่ะหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ให้หน่อย
คร
ทศบั
บ
รบ๊ายบายบ๊ายบาย ทุกคนชิดกันบ๊ายบาย ทุกคนชิดกันแล้วก็บ๊ายบาย ทุกคนชิดกันชิดกันบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย โอ้
ยา